Ethereum Classic หรือเหรียญที่ใช้ชื่อย่อว่า ETC กลับมาอยู่ใน ยี่สิบ อันดับแรกอีกครั้งหลังจากที่ราคาดีดกลับบวกขึ้นมาถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา จากข้อมูลของ CoinMarketCap พบว่า Ethereum Classic กลับมาอยู่ใน ยี่สิบ อันดับแรกอีกครั้ง หลังจากที่มีการชุมนุมที่รุนแรงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ปัจจุบัน Ethereum Classic ETC อยู่ในอันดับที่ สิบเก้า ของสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุด โดยมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ นักวิเคราะห์กล่าวว่า ETC เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนโดยการคาดเดาว่านักขุด ETH อาจเปลี่ยนไปใช้ ETC ในกรณีของการผสาน Ethereum Classic ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันสิบหก อันเป็นผลมาจากการแยกตัวออกมาหรือ Hard Fork ของเครือข่าย Ethereum แบบดั้งเดิม ตามรายงานที่ ยู Today รายงานก่อนหน้านี้ว่า Ethereum Classic ได้เขียนจดหมายในเดือนมีนาคมเพื่อต้อนรับนักขุด ETH ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ ซึ่งอาจสูญเสียแหล่งที่มาของรายได้หากมีการประสาน ตามรายงานของ Ethereum Classic ถือว่าอยู่ในสถานะที่ดีที่จะได้รับ hash rate ของ Ether ส่วนใหญ่ที่ถูกทิ้งนี้ เนื่องจากเป็นห่วงโซ่เดียวที่เข้ากันได้กับอุปกรณ์ของผู้ขุด ETH Antpool ที่ลงทุนใน Ethereum Classic Antpool ซึ่งเป็นกลุ่มการขุดที่เชื่อมโยงกับ Bitmain ได้ทำการลงทุนที่เปิดเผยเพื่อสนับสนุนระบบนิเวศของ Ethereum Classic หลังจากการควบรวมซึ่งมีกำหนดอย่างไม่แน่นอนในวันที่ สิบเก้า กันยายน Ethereum จะเริ่มทำหน้าที่เป็น พี โอ เอส Chain คริปโตที่พิสูจน์การทำงานนั้นขึ้นอยู่กับการขุดเป็นอย่างมาก และในปัจจุบันราคาของเหรียญ ETC นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสามหก ต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ